ขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวศิระฉายาค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ อีฟพุทธธิดานะคะ พร้อมด้วยสามีแล้วก็ลูกค่ะติดโควิด -19 นะคะ จากนั้นค่ะก็มีข่าวว่าอาต้อยเศรษฐาศิลปินแห่งชาติและนักแสดงอาวุโสวัย 76 ปี ติดโควิด -19 เช่นกันนะคะ ซึ่งหลายคนเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าอาต้อยเป็นโรคมะเร็งปอดมาตั้งแต่ช่วงต้นปี 2562 นะคะ เมื่อวานนี้ค่ะอีฟพุทธธิดานะคะก็ได้อัปเดตถึงอาการป่วยของอาต้อยผ่านอินสตาแกรมค่ะ บอกว่าอาต้อยอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ คุณหมอแจ้งว่าเชื้อลงไปที่ปอด ต้องดูแลเรื่องภูมิคุ้มกันค่ะ เพราะว่าอาต้อยเนี่ยเพิ่งให้คีโมช่วงต้นเดือนที่ผ่านมา เลยทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนนะคะ ส่วนอาเปียกอรัญญาค่ะ คุณแม่ตรวจเชื้อซ้ำแล้วไม่พบนะคะ อีฟเองก็ต้องขอบคุณทุกกำลังใจด้วยค่ะ
ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่เป็นห่วงครอบครัวของเรานะคะคุณพ่อนะคะคุณหมอแจ้งมาล่าสุดว่าตอนนี้เชื้อลงไปที่ปอดนะคะแต่คุณหมอก็ให้ยาต้านแล้วนะคะแล้วก็พยายามเร่งนะคะดูแลในเรื่องของภูมิคุ้มกันนะคะเพราะว่า คุณพ่อมีเพิ่งไปให้คีโมมาเมื่อต้นเดือนด้วยนะคะก็เลยอาจจะทำให้เรื่องภูมิคุ้มกันเนี่ยอ่อนด้วยนอกจากมีไข้แล้วนะคะมีถ่ายแล้วก็มีไอนิดหน่อยนะคะคุณพ่อก็ยังไม่ได้มีอาการอะไรที่รุนแรงส่วนของคุณแม่อารยานะคะตรวจซ้ำไปแล้วนะคะ หลังจากที่ไปส่งคุณพ่อที่โรงพยาบาลคุณแม่ไม่พบเชื้อนะคะตอนนี้คุณแม่กลับบ้านแล้วก็กักตัวอยู่ที่บ้านยังเฝ้าดูอาการส่วนของอีฟตอนนี้นะคะอีฟไม่มีไข้นะคะมีไออย่างเดียวนะคะก็ยังอยู่ด้วยกันกับสามีและลูกที่ hospital นะคะ ต้นก็มีไข้บ้างส่วนน้องมีบุญนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีอาการอะไรเลย